หลักฐานสบายบบดีพี่น้องหลังจากที่ว่าเาเล,เลิกเลิกรายการเมื่อเหือ,นนอ,นอเ,าเนาะพี่น้อเก็บกาแฟแล้วยามแรกเลยตะย่องไว้ตีตะย่องไว้ตีแค่กาแฟเราคูดแกเออเออจะย่องไว้วววสวนเาหัวหัว,ว,ว,วชัวร์มือดีได้ไลน์เนาะพี่น้องเนาะไดลน์สอง ตัวการเก็บเกี่ยวมาเสร็จตัวอ่อนี่การงานใหม่ก็มากสมบูรณ์แล้วค่ะค่ะต้องโกนแล้วต้องคู่แกเล่นเกียร์ลองคิดอืออืออือ <lad> <Lust> <trakkas> <turs> <default> <turs wheels> យឺយឺយឺឡងគិតយឺជឿជឿជឿអូយយឺយឺអូចាក់ខំយឺយឺយឺទីកាទីកាព្រីនេះគេយឺ

ไปดอกเลยดอกรออันนอกแอบดอกรออันอกดอกตุ้ยบอกว่านั่นนั่นนักเก็ตตุ Tem ประเทศด็อกเป็ดด็อกเป็ดเนี่ยพอมาก้นนองนี่แก่แม่ отчет <laughs> <laughs> แพนด้าโอ้แพนด้าน่าจดตาเฮ้ย